ค่ะสวัสดีค่ะดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็วันนี้นะคะจะพามาดูกิจกรรม การอนุบาลลูกไก่นะคะ ก็หลังจากที่ช่วง 30 วันที่แล้วนะคะ เราก็เจอปัญหาในเรื่องของฝนตกแล้วก็อากาศเย็น ซึ่งมีผลทำให้ไก่เราก็มีอาการป่วยนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการอนุบาลลูกไก่นะคะ เพื่อให้ไก่แข็งแรงก็วันนี้เรามีการยก คอกอนุบาลเคลื่อนที่ออกมาข้างนอก เพื่อให้ลูกไก่ได้รับแสงแดดนะคะ ในช่วงเช้าก็จะเป็นลักษณะพื้นที่นะคะ ก็จะมีแดดรำไรรำไรแล้วก็ใต้ต้นไม้นะคะ คอกนะคะเราจะแบ่งเป็นล็อกๆนะคะ เพื่อ คัดแยกคัดไซส์คัดขนาดของไก่นะคะ แต่ว่าถ้าไก่ตัวไหนที่มีปริมาณน้อยเราก็อาจจะใส่รวมกัน โดยไม่แออัดนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เพิ่งออกมาใหม่นะคะ จะเป็นไก่ดำนะคะ ไก่ดำแล้วก็ไก่งวงด้วยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นไก่ดำไก่งวงนะคะ ออกมาใหม่นะคะ ยังไม่ถึงอาทิตย์ก็เด็กๆหิวน้ำกันใหญ่เลยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนเราจะเก็บใส่กล่องนะคะ เราจะไม่เปิดไฟนะคะ ก็เพื่อสร้างความอบอุ่นของ ลูกไก่นะคะ รางน้ำรางอาหารเปลี่ยนทุกวันนะคะ ให้เพียงพอแล้วก็พื้นที่ในการเลี้ยงไม่แออัดมากจนเกินไปนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไก่งวงอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้จำหน่ายนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงการคัดสายอยู่นะคะ ปีนี้ดวงดาวฟาร์มนำไก่เข้ามานะคะ ซึ่งเป็นไก่งวงสายขาวหนองบัวนะคะ ของพี่อาทิตย์นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะ ถือว่ามาอันดับหนึ่งของเรานะคะ เพราะว่าปริมาณการให้เนื้อนะคะ เต็มที่นะคะ ไม่ต่างจากไก่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงการดูแลด้วยนะคะ ก็ได้นำมา ค้าสายให้กับ ดวงดาวฟาร์มนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการขยายเครือข่ายให้กับกลุ่มเกษตรกรรายย่อยของพื้นที่จังหวัดสกลนครนะคะ เนื่องจากว่ามีการทักทายเข้ามาเยอะมากนะคะ ก็สำหรับการเลี้ยง หรือว่าการอนุบาลลูกไก่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ดำนะคะ ลักษณะไก่ดำที่นี่ก็จะเป็นไก่ดำประเภท ภูพานผสมมงโกแล้วก็คอลอนด้วยนะคะ คอลอนก็คือไก่ดำที่ดวงดาวฟาร์มนำมาค้าสายเพื่อให้โครงสร้างนะคะ ในการผลิตเนื้อนะคะ เนื่องจากว่าดวงดาวฟาร์มทำ ไก่เนื้อเชิงพาณิชย์นะคะ ในเรื่องของการชำแหละนะดูลักษณะนะคะ เนื้อดำดุกดำนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ทางเราก็มีจำหน่ายนะคะสำหรับไก่ดำนะคะ ลูกไก่ดำ ราคาเริ่มต้นที่ตัวละ100นะคะ ไก่ดำนะคะ2 อาทิตย์กว่านะคะ ชุดนี้นะคะก็ เตรียมเดินทางนะคะ อีกประมาณสักอาทิตย์หน้านะคะ ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าไปอย่างสูงนะคะสำหรับการไว้วางใจในเรื่องของคุณภาพไก่ของเรานะคะ มีบางท่านถามเข้ามาว่าไก่ การอนุบาลลูกไก่ช่วงหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนนี่มีปัญหาอะไรบ้างไหมมีค่ะ ก็จะมีไก่ที่เป็นหวัดนะคะ ถ้าไก่ที่เป็นหวัดเนี่ยเราจะมีการคัดแยกไก่แบบนี้นะคะออกมานะคะ เพื่อให้เขาได้ ดูทำการปฐมพยาบาลเขาก่อนเบื้องต้นนะคะ ก็คือเอามาตากแดดนะคะ แล้วก็ให้น้ำและให้อาหารปกติตอนกลางคืนก็ใส่กล่องนะคะ จะเห็นว่ากล่องของเราเนี่ยใส่แล้วเราก็จะมีการนำมาตากแดดนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ แล้วเราก็สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้นะคะ ลักษณะกล่องก็จะมีการเจาะรูอย่างนี้นะคะ เจาะรูระบายอากาศนะคะ หรือว่าถ้าไม่เจาะแบบนี้ก็ทะลุตูดนะคะ ให้อากาศถ่ายเท อย่ารวมกับไก่ปกติหรือไก่ที่ ไม่ป่วยนะคะ กล่องเราควรคัดแยกจะเห็นว่า คอกอนุบาลของเรานะก็จะมีไก่ กล่องชุดหนึ่งที่เราคัดแยกไว้แล้วนะคะ เราจะไม่รวมกันนะคะ เนื่องจากว่า อาจจะติดเชื้อได้ง่ายนะคะ อันนี้คือกล่องที่ใส่ลูกไก่ไว้สำหรับช่วงตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางวันเราก็จะเอาออกมาตากแดดอย่างนี้นะคะ สำหรับการเข้ามาศึกษาดูงานนะคะ ของฟาร์มเราก็ช่วงนี้โควิดนะคะ ก็ท่านสามารถศึกษาดูงานทางออนไลน์ได้นะคะ ก็ถ้าต้องการคลิปอะไรดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเกษตรก็สามารถทักทายมาได้ หรือว่าทักมาที่ 085-746-9766 ดวงดาวฟาร์ม พิกัดอำเภอโพนแก้ว จังหวัดสกลนครนะคะ ก็ทางดวงดาวฟาร์มก็จะมีการ ให้ความรู้ทางออนไลน์นะช่วง4 ทุ่ม4 ถึง 6 ทุ่มนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ